กราบสวัสดีครับ พระธรรมวันที่ 9 ธันวาคม 2568 พระสูตรและอรรถกถาแปล จากพระไตรปิฎกฉบับมมร.เล่มที่ 41 พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย คาถาธรรมบท เล่มที่ 1 ภาคที่ 2 หน้าที่ 43 ข้อที่ 14 เรื่องนางปฏิปูชิกา พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในกรุงสาวัตถี ทรงปรารภหญิงชื่อปฏิปูชิกา ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า บุผานิเหวะ เป็นต้น เรื่องตั้งขึ้นในดาวดึงสเทวโลก เทพธิดาจุติแล้วเกิดในกรุงสาวัตถี ได้ยินว่าเทพบุตรนามว่ามาลาภารี ในดาวดึงสเทวโลกนั้น มีนางอัปสร1,000แวดล้อมแล้ว เข้าไปสู่สวน เทพธิดา500ขึ้นสู่ต้นไม้ยังดอกไม้ให้ตกอยู่ ส่วนเทพธิดาอีก500เก็บเอาดอกไม้ที่เทพธิดาเหล่านั้นให้ตกแล้ว ประดับเทพบุตร บรรดาเทพธิดาเหล่านั้น เทพธิดาองค์หนึ่ง จุติบนกิ่งไม้นั้นแล สรีระดับไป ดุจเปลวประทีป นางถือปฏิสนธิในเรือนแห่งตระกูลหนึ่งในกรุงสาวัตถี ในเวลาที่นางเกิดแล้ว เป็นหญิงระลึกชาติได้ ระลึกอยู่ว่าเราเป็นภริยาของมาลาภารีเทพบุตร ถึงความเจริญ กระทำการบูชาด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้น ปรารถนาการเกิดเฉพาะในสำนักสามี นางแม้ไปสู่ตระกูลอื่นในเวลามีอายุ 16 ปี ถวายสลากภัต ปักขิกภัต และวสาวาสิกภัตเป็นต้นแล้ว ย่อมกล่าวว่า ส่วนแห่งบุญนี้จงเป็นปัจจัยเพื่อประโยชน์แก่อันบังเกิดในสำนักสามีของเรา จุติจากมนุษยโลกแล้วไปเกิดในสวรรค์ ลำดับนั้น ภิกษุทั้งหลายทราบว่า นางนี้ลุกขึ้นเสร็จสรรพแล้วย่อมปรารถนาสามีเท่านั้น จึงขนานนามของนางว่าปฏิปูชิกา แม้นางปฏิปูชิกานั้นย่อมปฏิบัติโรงฉัน เข้าตั้งน้ำฉัน ปูอาสนะเป็นนิจ มนุษย์แม้นพวกอื่น ใครเพื่อจะถวายสลากภัตเป็นต้น นำมามอบให้ด้วยคำว่า แม่ ท่านจงจัดแจงภัตเหล่านี้แก่ภิกษุสงฆ์ แม้นางเดินไปเดินมาอยู่โดยทำนองนั้น ได้กุศลธรรม56ทุกย่างก้าว นางตั้งครรภ์แล้ว นางก็คลอดบุตร โดยการอันล่วงไป10 เดือน ในการที่บุตรนั้นเดินได้ นางได้บุตรแม้นอื่นๆรวม4 คน ในวันหนึ่ง นางถวายทาน ทำการบูชา ฟังธรรม รักษาสิกขาบท ในเวลาเป็นที่สุดแห่งวัน ก็ทำกาละด้วยโรคชนิดใดชนิดหนึ่ง ซึ่งบังเกิดขึ้นในขณะนั้น แล้วบังเกิดในสำนักสามีเดิมของตน อายุของมนุษย์ประมาณ100 ปี ฝ่ายนางเทพธิดานอกนี้กำลังประดับอยู่นั่นเอง ตลอดกาลเท่านี้ เทพบุตรเห็นนางนั้นกล่าวว่า เธอหายหน้าไปตั้งแต่เช้า เธอไปไหนมา เทพธิดาว่า ดิฉันจุตินาย เทพบุตรจึงว่า เธอพูดอะไร เทพธิดาตอบว่า ข้อนั้นเป็นอย่างนี้นาย ดิฉันเกิดในเรือนแห่งตระกูลในกรุงสาวัตถี เทพบุตรจึงถามว่า เธอดำรงอยู่ในกรุงสาวัตถีนั่น สิ้นกาลเท่าไหร่ เทพธิดาตอบว่า ข้าแต่นาย ดิฉันออกจากท้องมารดาโดยกาลอันล่วงไป10 เดือน ในเวลาอายุ16 ปี ไปสู่ตระกูลสามี คลอดบุตร4 คน ทำบุญมีทานเป็นต้น ปรารถนาถึงนาย มาบังเกิดแล้วในสำนักของนายตามเดิม เทพบุตรถามว่า อายุของมนุษย์มีประมาณเท่าไหร่ เทพธิดาจึงตอบว่า ประมาณ100 ปี เทพบุตรว่า พวกมนุษย์ถือเอาอายุประมาณเท่านี้เกิดแล้ว เป็นผู้ประมาทเหมือนหลับ ยังกาลให้ล่วงไปหรือทำบุญมีทานเป็นต้น เทพธิดาตอบว่า พูดอะไรนาย พวกมนุษย์ประมาทเป็นนิจ ประหนึ่งถือเอาอายุตั้งอสงไขยเกิดแล้ว ประหนึ่งว่าไม่แก่ไม่ตาย ความสังเวชเป็นอันมากได้เกิดขึ้นแก่มาลาภารีเทพบุตรว่า พวกมนุษย์ถือเอาอายุประมาณ100 ปี เกิดแล้วประมาทนอนหลับอยู่ เมื่อไรหนอจึงจะพ้นจากทุกข์ได้100 ปีของมนุษย์เท่ากับ1 วันในสวรรค์ ก็100 ปีของพวกเราเป็นคืนหนึ่งวันหนึ่งของพวกเทพเจ้าชั้นดาวดึงส์30 ราตรีโดยราตรีนั้นเป็นเดือนหนึ่ง กำหนดด้วย12 เดือนโดยเดือนนั้นเป็นปีหนึ่ง 1,000 ปีทิพย์โดยปีนั้นเป็นประมาณอายุของเทพเจ้าชั้นดาวดึงส์ 1,000 ปีทิพย์นั้นโดยการนับในมนุษย์เป็น3 โกฏ 6 ล้านปี เพราะฉะนั้นแม้วันเดียวของเทพบุตรนั้นก็ยังไม่ล่วงไปโดยเป็นการเช่นครู่เดียวเท่านั้น ขึ้นชื่อว่าความประมาทของสัตว์ผู้มีอายุน้อยอย่างนี้ไม่ควรอย่างยิ่งแล ในวันรุ่งขึ้นพวกภิกษุเข้าไปสู่บ้านเห็นโรงฉันยังไม่ได้จัดอาสนะยังไม่ได้ปูน้ำฉันยังไม่ได้ตั้งไว้จึงกล่าวว่านางปฏิปูชิกาไปไหน ชาวบ้านตอบว่า ท่านผู้เจริญพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจักเห็นนางณที่ไหน วันวานนี้เมื่อพระผู้เป็นเจ้าฉันแล้วกลับไป นางตายในตอนเย็น ภิกษุปุถุชนฟังคำนั้นแล้วระลึกถึงอุปการะของนางนั่นไม่อาจจะกลั้นน้ำตาไว้ได้ธรรมสังเวชได้เกิดแก่พระขีณาสพ ภิกษุเหล่านั้นทำภัตกิจแล้วไปวิหารถวายบังคมพระศาสดาทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอุบาสิกาชื่อปฏิปูชิกาลุกขึ้นเสร็จสรรพแล้วทำบุญมีประการต่างๆปรารถนาถึงสามีเท่านั้นบัดนี้นางตายแล้วไปเกิดณที่ไหน พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย นางเกิดในสำนักสามีของตนนั่นแหละ ภิกษุตอบว่า ในสำนักสามีไม่มีพระเจ้าข้า พระศาสดาอธิบายต่อว่า ภิกษุทั้งหลาย นางปรารถนาถึงสามีนั่นก็หาไม่ได้ มาลาภารีเทพบุตรในดาวดึงสพิภพเป็นสามีของนาง นางเคลื่อนจากที่ประดับดอกไม้ของสามีนั้นแล้ว ไปบังเกิดในสำนักของสามีนั้น นั่นแล ภิกษุว่าได้ยินว่าอย่างนั้นหรือพระเจ้าข้า พระศาสดาจึงตรัสว่าอย่างนั้นภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพากันพูดว่าน่าสังเวชชีวิตของสัตว์ทั้งหลายน้อยจริงพระเจ้าข้า เช้าตรู่นางอังคาสพวกข้าพระองค์ ตอนเย็นตายด้วยพยาธิที่เกิดขึ้น พระศาสดาตรัสว่า อย่างนั้นภิกษุทั้งหลาย ชื่อว่าชีวิตของสัตว์ทั้งหลายน้อยจริง เหตุนั้นแล มัจจุผู้กระทำซึ่งที่สุด ยังสัตว์เหล่านี้ ซึ่งไม่อิ่มด้วยวัตถุกามและกิเลสกามนั้นแล ให้เป็นไปในอำนาจของตนแล้ว ย่อมพาสัตว์ที่คร่ำครวญร่ำไรไป ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า มัจจุผู้ทำซึ่งที่สุด กระทำนระผู้มีใจข้องในอารมณ์ต่างๆ เลือกเก็บดอกไม้อยู่เที่ยว ผู้ไม่อิ่มในกามทั้งหลายนั่นแล สู่อำนาจ แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้น บาทพระคาถาว่า บุผานิเหวะปจินตัง ความว่า ผู้มัวเลือกเก็บดอกไม้คือกามคุณทั้งหลาย อันเนื่องด้วยอัตภาพ และเนื่องด้วยเครื่องอุปกรณ์อยู่ เหมือนนายมาลาการเลือกเก็บดอกไม้ต่างชนิดอยู่ในสวนดอกไม้ฉะนั้น บาทพระคาถาว่า พยา สัตตมนะสัง ณรัง ความว่าผู้มีจิตซ่านไปโดยอาการต่างๆ ในอารมณ์อันยังไม่ถึงแล้ว ด้วยสามารถแห่งความปรารถนาในอารมณ์ที่ถึงแล้ว ด้วยสามารถแห่งความยินดี บาทพระคาถาว่า อติตังเยวะกาเมสุ ความว่าผู้ไม่อิ่มในวัตถุกามและกิเลสกามทั้งหลายนั่นแล้ว ด้วยการแสวงหาบ้าง ด้วยการได้เฉพาะบ้าง ด้วยการใช้สอยบ้าง ด้วยการเก็บไว้บ้าง บาทพระคาถาว่า อันตโกกุรุเตวสัง ความว่า มัจจุ ผู้ทำซึ่งที่สุด กล่าวคือมรณะ ภาณระผู้คร่ำครวญร่ำไรไปอยู่ให้ถึงอำนาจของตน ในเวลาจบเทศนาชนเป็นอันมาก บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น เทศนามีประโยชน์แก่มหาชนดังนี้แล เรื่องนางปฏิปูชิกา จบ กราบอนุโมทนาสาธุ ธรรมะสวัสดี พระธรรมคุ้มครองรักษาท่านนะครับ